ครับผมก็เสร็จการ ติดตั้ง test ทดสอบการใช้งานนะครับผมต่อไปก็จะมาให้ดูรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของตัวลำนะครับจะสังเกตนะครับตัวหนังสือนี่ครับเล็กมากนะครับแต่ละเอียดนะครับผม นี่นะครับ เนื้องานนะครับผม อาวุธทุกชิ้นนะครับมีรายละเอียดที่ดีมาก นี่นะครับ กระทั่งว่าบริเวณหัวเห็นไหมครับ นี่เป็นพลาสติกหมดเลยนะครับ แต่ตัวเนื้องานหลักจะเป็นโฟม EPO นะครับผมให้ดูรายละเอียดนะครับเนี่ยพวกนี้เป็นรายละเอียด มีความเป็นสเกลทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมครับ ด้านข้างนี้ด้วยนะครับบริเวณนี้นะครับผมแล้วนี้สลักล็อกห้องนักบินเนี่ยก็ เป็นแบบกดนะครับเวลาเรากดนะครับจะเด้ง กดตัวนี้ก็คือเด้งเวลาเราใส่เราแค่กด ซึ่งก็เก๋นะครับเท่เพราะจะเป็น รุ่นก่อนๆจะเป็นตรงนี้จะเป็นสปริงดึงหลังนะครับ โอเคถือว่างานสวยนะครับผมงานดีก็เป็นงานค่ายดังนะครับ Freewing กับ FMS เนี่ยงานจะสวยนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวโคราชทุกท่านผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาทำงานเครื่องบินกันนะครับผมตัวนี้เป็นงานค่ายของ FMS นะครับผมนี่ครับ ตัวลำมาแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวลงมือแกะข้างในก็ได้เลยครับเป็นงานประกอบเซตติดตั้งนะครับไจโรด้วยนะครับโอเคลุยครับ ครับผมนี่นะครับ F16 นะครับ64 มิลของ FMS นะครับ Fighting Falcon นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูงานข้างในกันเลยนะครับเพื่อนๆลุยครับ งานค่ายครับสวยๆครับผมนี่นะครับก็ เดี๋ยวซูมให้ดูทั้งกล่องนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ มีตัว body มีตัว main wing ซ้ายขวานะครับผมมีหัวลำนะครับตัวนี้แท่ง spar ชุดหางนะครับผมนี่นะครับ cockpit ห้องนักบินนะครับ โอเคครับผม นี่ครับชุดล้อนะครับตัวนี้ไม่ใช่ล้อ retract นะครับจะเป็นประเภทล้อเสียบนะครับ โอเคนี่ครับมีอาวุธด้วยนะครับ ขีปนาวุธนี่นะครับสวยงามนะครับผม งานสเกลสมจริงโอเคครับมาประกอบกันเลยครับผม นี่นะครับพอเราเอาตัว body ออกมาแล้วนะครับสล็อตต่างๆที่ใส่ขีปนาวุธใส่อาวุธต่างๆก็จะประมาณนี้ตัวนี้ก็เป็นฟินตัวนี้เป็นพวกชุดหางนะครับ นี่ตัวนี้เป็นคีบด้านล่าง ตัวนี้เป็นหัวชุดล้อ ขีปนาวุธ นะครับผมอาวุธต่างๆ ก็ประมาณนี้ อ่ะขึ้นแท่นแล้วประกอบกันได้เลยครับ ครับผมตอนนี้ที่ด้านล่างนะครับเราประกอบติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามมากนะครับผมอาวุธครบมือล้อเนี่ยเป็นประเภทติดตายสั่งหุบล้อไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ทำรายละเอียดมาสวยมากนะครับผม นะครับเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดใกล้ๆเนาะ แล้วก็จุดค้ำทุกอย่างนะครับทำดีมากนะครับผม สวยสมจริงนะครับผม โอเคที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของด้านบนนะครับเดี๋ยวเราติดฟินนะครับผม แล้วก็จะเป็นการติดตั้งกล่องไจโรแล้วก็เซตการทำงานให้ถูกต้องนะครับ โอเคลุยครับ ครับผมตอนนี้เป็นการเซตที่ด้านบนนะครับ ตอนนี้วิทยุ bind กับ receiver เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะป้อนไฟเลี้ยงเพื่อเช็คการทำงานของตัวลำ แล้วก็ นะครับเราจะติดตั้งกล่องไจโรนะครับ ตัวนี้นะครับ ลงไปที่ตัวลำนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวเช็คงานทำงานเบื้องต้นก่อน ป้อนไฟเลี้ยงนะครับ ทำไมเสียง servo อ้าว ไฟเข้าลำนะครับผม ไฟสเกลก็ติดทุกอย่าง แต่ โยกแล้ว servo มันขยับแบบแปลกๆค้างๆ มีเสียงลั่น อันนี้ผิดปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องทำการแก้ไขก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบปิดก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว servo ร้อน เดี๋ยวพัง โอเคครับผม ต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างแน่นอนครับ โอ้ยขออย่าให้ speed พังเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมเช็คแล้วก็แก้ไขก่อนนะครับ โอเคครับผมก็เราทำการหาปัญหาจนเจอแล้วนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะทดสอบใหม่นะครับผม หายไปแล้วครับผมปัญหานั้น โอเค เดี๋ยวป้อนไฟเลี้ยงนะครับ เปิดรีโมท เสร็จแล้วเราก็ป้อนไฟเลี้ยงเข้าตัวลำ โอเคครับผม เป็นอันใช้ได้นะครับ นี่นะครับ เวลาเราโยก มันต้องทำงานแบบนี้ครับผม เสร็จแล้วก็ลองเร่งดู โอเคครับ คราวนี้เลยเราไล่ทีละ channel นะครับ ไล่ channel ต่างๆ แล้วก็เราทำการติดตั้งกล่องไจโรลงไปบนตัวลำ เซต channel ต่างๆ หรือว่าต่างๆ เช็คการกัน เช็ค flight mode นะครับผม เซต flight mode ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ calibrate นะครับผม calibrate เสร็จก็เป็นอันจบเลยครับผม โอเคครับ ลุยครับ ครับผม ตอนนี้การเซตตัวกล่องก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกทำงานผิดพลาดอยู่2 Channel นะครับผม แล้วก็ Reverse Channel ที่รีโมทนะครับ1 Channel นะครับผม โอเค ที่รีโมทผิดพลาด1 Channel ที่กล่องผิดพลาด2 Channel ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทิศทางในการกันถูกต้อง ที่เหลือก็จะเป็นการตั้ง center นะครับผม ของตัวลำทั้งลำ โอเคครับผม เดี๋ยวผมตั้ง center เสร็จ นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเลยครับ <coughs> ก็โอเคครับผม นี่ เสร็จเรียบร้อยสำหรับ F16 นะครับ เดี๋ยวเหลือประกอบนะครับ แบบเต็มลำ แล้วมาดูกันตอนเสร็จนะครับ ครับผมนี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาดูไฟสเกลกันนะครับ ที่ฟินหางนะครับ 1 ดวงปีก นะครับ ด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านหน้านะครับผม นะครับ ใต้ท้องนะครับ มีไฟสเกลทั้งสองข้างเลย แล้วก็นักบินสเกลนะครับ อันนี้เซตเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแท็กซี่ดูนะครับ เดี๋ยวรบกวนนกถ่ายพี่หน่อย นี่นะครับ ร่อนนะครับคัตเตอร์ ไป อันนี้จะเป็น duct fan ขนาด 64 มิลนะครับ ทั้งหมดมีจำนวน 11 blade นะครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ออกมาก็จะเป็นเสียงที่เพราะนะครับผม โอเคครับ duct fan ที่เป็นยุคใหม่ๆนะครับ จะเป็น 11 blade ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคครับ สวยงามมากครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแยกชิ้นส่วนนะครับ เพราะว่าลำนี้ต้อง แยกชิ้นส่วนใส่ลงไปในกล่องเพื่อจัดส่งนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็เซตงานไปที่เรียบร้อย ทำงานถูกต้องทุก channel ตั้งทุกอย่างโอเคหมดแล้ว ไปครับผมรอรับได้เลยครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ